สวัสดีครับนะครับ วันนี้วันที่ 14 กุมภาพันธ์นะครับผม วันแห่งความรักนะครับนะ 2568 วันนี้ก็จะมารีวิวต้นนี้แหละครับ ผมสร้างมาก็นานแล้วเนาะนะครับ วันนี้ก็แต่ว่ายังไม่เสร็จนะ สร้างมานานแล้วแต่ยังไม่เสร็จนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่าเหลือรอตัดทดอีกรอบหนึ่งนะครับ ตัดกระชับพุ่มนะครับ ตัดให้มันแตกพุ่มเยอะกว่านี้นะครับผมนะ แต่ถ้าจะมองว่าเสร็จมันก็คือประมาณนี้นะครับ ถ้าได้ประมาณนี้แหละ ใครต้องการประมาณนี้ก็โอเค แต่ถ้าใครยังว่ายังจะตกแต่งต่อก็แล้วแต่นะครับ อันนี้เนี่ย ชวนชมต้นนี้นะครับ เป็นฮอลแลนด์นะครับ ไม่ได้ดัดกิ่งแต่อย่างใดนะครับ ผมไม่ได้ดัดกิ่งเลยนะครับ เพราะว่าเคยดัดแล้วนะครับ เดี๋ยวกิ่งมันก็คืนเหมือนเดิมนะครับ อนาคตมันก็คืนเหมือนเดิม เพราะว่ามันมีเป็นไม้ไม่มีแก่นเนาะนะครับ อันนี้ผมปล่อยตามธรรมชาตินะครับ เห็นไหม แต่ผมสามารถทำให้กิ่งมันนะครับ มันยื่นออกไป แล้วก็ยื่นออกไปโดยที่กิ่งมันไม่ดัดเข้าคืนนะครับ ท่านดูนะ กิ่งงอลงมานะครับ นะครับ อย่างนี้นะครับ ฮอลแลนด์นะครับผมนี่ บอนไซนะครับ สไตล์บอนไซนะ อย่างนี้เอ็นชายนะครับผม ต้นนี้เลี้ยงนานแล้วนะครับ แต่ถ้าใครอยากจะเสียบยอดก็เอาไปเสียบได้เลย แต่ไม่เสียบก็ดีนะครับ ก็ดอกก็เป็นอย่างเงี้ยนะครับ ฮอลแลนด์นะครับ นี่นะครับ แต่รากเขานี่สวยงามนะ รากนอนนะครับ นี่สไตล์อย่างนี้นะครับผม นี่อย่างนี้เลยนะครับ นี่สไตล์อย่างนี้นะครับ เห็นไหมนะครับ นะครับ รากเขาจะเป็นอย่างนี้นะครับ สไตล์อย่างนี้นะครับผม สวยงามนะครับ นี่สวยงามนะครับ แต่ก็เป็นขี้กากนิดนึง เรียกว่าอะไร โอ้ ไม่มีปัญหาครับตัวนี้นะครับ นะ ก็รอยตัดรากออกนะครับผม นี่ แต่ดูส่วนสูงเขาดูครับ ดูกิ่งชั้นกิ่งนะครับ นี่เหมือนไม้ใหญ่นะครับผม นะครับ ต้นนี้นะครับ ผมเสนอขายอยู่ที่นะครับ 1,500 บาทนะครับ รวมส่งนะครับ 1,500 บาทรวมส่งนะครับ ส่งพร้อมกระถางเลยนะครับ แต่ถ้าใครให้ถอนส่งก็บอกนะครับ 1,500 บาทนะครับ ก็ถือว่าเป็นราคาที่แบบว่าซื้อเวลาเนาะนะครับ ทำไปก็นานแล้วนะครับ กว่าจะตกแต่งกว่าจะอันนี้นะครับ แต่ว่าถ้าใครไม่สนใจก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็เก็บไว้ตกแต่งก่อน ตกแต่งอีกนะครับ นี่เห็นไหม มันแยกมาสอง แยกมาสองเลยนะครับ นี่สอง สอง แต่ถ้าใครชอบเล่นบอนไซเอาไปประดับ เอาไปตกแต่งเสร็จปั๊บ เอาไปตั้งเสร็จปั๊บ มาได้ไม้มอง ได้ไม้น่ามองอีกหนึ่งต้นนะครับ ก็ราคานี้ก็ลองดูนะครับ ลองทบทวนดูนะครับผม ว่าเหมาะสมไหม หรือว่าท่านยังว่าไม่เหมาะสมว่าแพงเกินไปหรือสูงเกินไปท่านก็ครับ ก็ผมก็จะเก็บไว้ก่อนเนาะนะครับ โอเคครับผม มีต้นเดียวนี่แหละนะครับ ที่จะรีวิวนะครับ พอดีต้นอื่นก็ยังไม่ได้รีวิวเนาะ แต่ผมจะพามาดูต้นดอกเปลี่ยนสีนะ มันเปลี่ยนสีอย่างที่เขาว่านั่นแหละครับ แต่ว่าถ้ามันออกดอกเยอะๆ เราถึงจะเห็น เขาเรียกว่าเห็น มายารัศมีเนาะนะครับ มันจะเป็นสี เสน่ห์มายาเนี่ย มันจะเป็นสีเงี้ยนะครับ มันต้องออกเยอะๆนะ มันถึงจะเห็นว่าเรามันเป็นสีนะครับ นี่ โทนสีมันต่างกันนะครับ เห็นไหมนะครับ นี่นะครับ เป็นอย่างนี้นะครับผม ก็สวยงามเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็คือแนะแนวเนาะ ถ้าเกิดเห็นสีเดียวดอกเดียว บางคนว่า เอ๊ะ ไม่เห็นเปลี่ยนสีเลยนะครับ บางครั้งมันดอกเดียวเนี่ยอาจจะมองไม่เห็นภาพชัดนะครับ แต่ถ้าเราเห็นหลายๆดอก มันจะเห็นว่าอย่างเงี้ยน่ะ มันเปลี่ยนสีได้นะครับ มาดูต้นหนึ่งเป็นแฟนซีนะครับ ต้นนี้ โอ้โห สวยไหมท่านผู้ชม อันนี้สวยงามนะครับ เป็นแฟนซีนะครับ แต่ว่าอันนี้น่าจะมีสีขาวด้วยนะ สีขาวด้วย แล้วก็สีนี้ น่าจะมีอยู่สองสีสามสีนะครับ โขดอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ โขดใหญ่นะครับต้นนี้นะครับ ใครสนใจผมขายนะต้นนี้ แต่ว่าดอกอื่นผมยังไม่ทราบนะ ผมทราบแต่ดอกนี้นะครับ สวยงามเนี่ยนะครับ นี่นะครับผม สวยงามอยู่นะครับต้นนี้นะครับ ต้นนี้ผมขาย 700 บาทนะ กระถาง 18 นิ้ว เอ้ย 16 นิ้วนะครับผม 700 บาทส่งฟรีนะครับ 0980083074 นะครับ 0980083074 จากช่อง Bakhthong channel เด้อนะครับ ต้นนี้ยังไม่มีใครเอาได้เนี่ย ดอกแดงๆนี่สงสัยเขามีเกลื่อนแล้วมั้งเนาะ แดงผีเสื้อเนี่ยนะครับนี่ ดอกนี้ก็ไม่มีใครเอา เอ้า ไม่เป็นไร ต้นนี้มีพี่เขาจองไปแล้วนะครับเนี่ย เอาไปแล้วนะครับ โอนเงินแล้ว ต้นนี้ยังไม่มีใครเอานะครับ ใครสนใจก็ลองทักมานะครับผม แล้วต้นนี้นะครับเนี่ย มีใครสนใจไหมเอ่ย นี่ รากสวยนะครับ เต็มกระถางนะครับผม 800 บาทส่งฟรีนะครับ เต็มกระถาง 12 นิ้วนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ คาฟูชิน อะไรนะ เอสเปรสโซ่นะครับ เอสเปรสโซ่ ผมเรียกแต่สร้อยดอกหมากนะ สร้อยดอกหมาก เอสเปรสโซ่นะครับผม นี่ โขดอย่างนี้เลยนะ สวยๆ นะครับ ส่งฟรีนะครับผม โอเคครับผม 0980083074 นะครับ 0980083074 จากช่อง Bakhthong channel เด้อนะครับ ต้นอื่นก็ยังไม่มีจะรีวิวเนาะนะครับ มีแค่นี้แหละครับผมนะครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับ ของคุณพี่ที่บอกว่าผมส่งผิดนะ วันนี้ผมส่งให้แล้วนะครับ คุณพี่นะครับ ถ้าดูคลิปนี้อยู่นะ ก็คือผมส่งให้แล้วเด้อนะครับ ขอบพระคุณมากๆครับผม สวัสดีครับ